ครับ วันนี้มีชุดอุปกรณ์แก๊สมานำเสนอขายนะครับ ถอดจากรถ Ford Focus ครับ ถอดมาจาก Ford Focus นะครับ เอ่อ ได้ของตามรูปเลยนะครับ ขาดหม้อต้มครับ หม้อต้มไม่มีนะฮะ หม้อต้มไม่มีก็ได้ตามตามที่เห็นนะครับ ถังแก๊สครับ ยี่ห้อเอติก้าครับ อ่า นี่นะฮะ เอติก้าครับผม สี่สิบสองครับ สี่สิบสอง ลิตร วาล์วในครับผม จดปี สองพันสิบสาม ครับ จดปี สองพันสิบสาม นะฮะ กล่องครับ กล่อง นี่ฮะ กล่องแก๊ส ยุโรป ยุโรปแก๊สนะครับ ยุโรปแก๊สนะฮะ นี่นะครับ อ่า หยิบมาให้ดูกันเลยครับ ชมกัน นี่นะครับ ยุโรปแก๊สนะครับ มีส มีสวิตช์นี่ สวิตช์ สวิตช์เปิดปิดอยู่นี่นะครับ อ่า แล้วก็ได้ตัวนี้ เซ็นเซอร์ อ่า นี่เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ หัวฉีดครับ นี่เลย หัวฉีด หัวฉีด เค ฮิว เคฮิว เคฮิว เคฮินวะ เคฮิน อ่ะ เคฮินครับ เคฮิน นี่นะครับ ได้ของตามรูปเลยนะครับ เคฮิน ดู นี่ เคฮิน แล้วก็ได้ ไอ้นี่ด้วยครับเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ <laughs> อะไรวะเนี่ย ยี่ห้อเมจิก หม้อต้มแก๊สเหรอ หรืออะไรก็ไม่รู้ครับ อ่า ได้ของตามนี้นะครับ อ่า นี่ มีสายไฟนะครับ สายไฟ นี่นะครับ มีสายไฟนะฮะ นี่ สายไฟ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ขาดหม้อต้มครับ ขาดหม้อต้ม ของอยู่รามอินทรานะครับ ซอยวัชรพลนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งครับ สี่สี่เก้าเก้า สองสองเจ็ด ครับ มนตรีนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ถังครับ ถังสวยๆครับ ถังสวยๆ จดปีหนึ่งสามครับ ถัง แอตติก้าครับ จดปีหนึ่งสาม กล่องยุโรปครับ หัวฉีดเคฮินนะครับ หัวฉีดเคฮิน มีกองมีกองครับ ขาด หม้อต้มครับ ย้ำนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง ครับ สี่สี่เก้าเก้า สองสองเจ็ด นะครับ มนตรีนะฮะ ของอยู่รามอินทราวัชรพลนะครับ โทรมากิ้งก้างก็ได้ครับ เดี๋ยวราคาจะลงไว้ด้านล่างนะครับ ราคาจะลงไว้ด้านล่างเลยนะครับ โทรมาคุยกันได้นะครับ โทรมาคุยกันได้ อยากขายครับ อยากขายครับ ดูดูวาว ดูวาว เออ มีแก๊สอยู่ครึ่งถังนะครับ เอาออกไม่เป็นครับ เอาแก๊สนี่ แก๊สอยู่ครึ่งถัง อ๋อไหนนะครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะฮะ ขายของตามสภาพนะครับขายของตามสภาพถอดมาก็ขายตามสภาพนะครับ ใครไปได้ก็มาจัดได้เลยนะครับ โทรมากิ้งก้างมาได้เลยนะครับยินดีครับ ดูปลั๊กนะฮะดูปลั๊ก ดูสภาพของนะครับ ขาดหม้อต้มนะครับขาดหม้อต้มโอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ